เราออกเดินทางกันต่อเถอะ องค์หญิง ได้เลย นายพาฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เราก็อยากเห็นหน้าแม่ของนายพอดี โอเค ผมจำทางได้ ทางตรงเนี้ยจะถึงบ้านผมแล้ว ว้าว โอ้โห ในเมืองสวยมากเลย เราอยู่แต่พระราชวัง ไม่รู้ว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วอะเราอยู่ใช้แต่เงินทอง อยู่ในพระราชวังอะโอ้โห คุณหนูครับ คุณหนูก็เพิ่งไป ชาวบ้านแถบเนี้ย ก็เหมือนคนธรรมดานั่นแหละครับ แต่พวกเราก็มีความสุขครับ ใช่สินะ รวยไปก็ไม่มีความสุข พี่สาวก็ห่างไกล ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ เถอะนะครับ สักวันเราคงจะต้องเจอ โอ้โห พาใครมาเหรอจ๊ะ อ๋อ ป้ากระจิบ นี่องค์หญิง องค์หญิงปุริยา แม่ แม่ครับ คุณครับ อ้าวลูกแม่ แม่คิดถึงหนูจังเลยลูก นี่องค์หญิงครับ หนูขอตัวก่อนนะจ๊ะ ครับ คิดถึงบ้าน จังเลย แต่ฉันก็ยัง เอ๊ะห้องแต่งตัวอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ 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 โอ๊ย ลงผิด ขอย้ายห้องก่อน แต่ว่าห้องเก็บตัวอยู่ห้องเดียวกันนะครับ แต่ห้องเก็บตัวอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ธนาลูกปะ ไปนั่งรอตรงนั้น รับประทานกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน คุณแม่ไปไหนอ่ะ อ๋อ คุณแม่ต้องรีบไปขายของสินะ ตายแล้ว คุณแม่ต้องรีบแน่ๆเลย ไม่เป็นไร เออ หนูจ๊ะ เสื้อผ้าอยู่ตรงนู้นนะลูกนะ ค่ะ หนูจะใส่ชุดไหน ใส่ชุดนี้ดีกว่าค่ะ หนูอยากปลอมตัว ตามใจคุณหนูปุริเย่เลยค่ะ ปุริยาค่ะ อ๋อ จ้ะ ตามใจหนูปุริยาเลยนะ ค่ะ คุณนาย ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยนะคะ จากช่องเฮฮาหลังจอค่ะ